สบายดีสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่ป้าลุงเบิดสุขุสุขคนเด้อบ่ว่าภาคไทยภาคลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาคือเก่าเนาะอันนี้ก็ค่ำแล้วเนาะน้องอ้อมก็ อาบน้ำเข้านอนแล้วแต่ว่ายังบ่ได้นอนเนาะก็น้องอ้อมมีการบ้านเนาะมื้อนี้น้องอ้อม เพราะว่าอาทิตย์หน้าใกล้สิเสังแล้วใกล้สิสอบแล้วเนาะน้องอ้อมก็ อันมีการบ้านหลายแหน่น้อยหนึ่งเนาะมื้อนี้ครูเพิ่นเอาการบ้านให้หลายหลายเนาะเดี๋ยวน้องอ้อมสิมาให้พ่อแม่ป้าลูกซอยน้องอ้อมหาคำตอบเนาะน้องอ้อมก็นั่งหาคำตอบนี่เฮิงเติบแล้วเฮ็ดตั้งแต่เว้นๆพุ่นแหละเนาะยังบ่ได้คำตอบจักอันเลยเนาะเดี๋ยวน้องอ้อมสิ ให้เบิ่งการบ้านที่น้องอ้อมเฮ็ดโอ้หลายแฮงเนาะบ่แม่นแต่น้อยๆอันนี้นี่ตั้งแต่หน้าพี่ตั้งแต่หน้าพี่เนาะจนฮอดหน้านี่เลย การบ้านการน้องอ้อมว่าเป็นคนจดหนังสือบ่ค่อยไวเนาะน้องอ้อมก็เพื่อสิแล้ว <laughs> จดตั้งแต่โรงเรียนพู้นเนาะจดตั้งแต่อยู่โรงเรียนอันนี้ก็จนค่ำแล้วเนาะนี่การมาที่น้องอ้อมเฮ็ดที่ครูเพิ่นจดให้ จดคำถามที่เพิ่นให้เฮ็ดเนาะนี่คำถามเพิ่นก็จดใส่เจียน้อยๆนี่ว่า คำถามแล้วก็ถามเพิ่นก็ใส่คำถามลงไปในเจียน้อยๆนี่แล้วก็ให้น้องอ้อมหาคำตอบ หาคำตอบแล้วก็จดใส่ปึ้มไปให้เพิ่นเนาะ แล้วก็น้องอ้อมก็ยังบ่ได้คำตอบเลยพู้นน่ะแล้วก็หลายหนึ่งยังบ่แล้วเนาะยังหลายแฮงเดี๋ยวน้องอ้อมสิให้พ่อแม่ป้าลุงหาซอยเนาะน้องอ้อมก็ อันทิศก่อนน่ะน้องอ้อมบ่ได้ไปโรงเรียนสองมื้อเนาะวิชานี้น้องอ้อมบ่ได้เรียนเนาะอันเป็นวิชาตัววิชาตัวนี้นั่นแหละเนาะน้องอ้อมบ่ได้เรียนแล้วมื้อนี้อาจารย์เพิ่นมามามื้อนี้แล้วอาจารย์ให้ค้นค้นหาคำตอบเนาะน้องอ้อมงงกับหมู่น้องอ้อมน้องอ้อมขาด สองมื้อเนาะกับหมู่ทิศก่อนนะ เพราะว่าน้องอ้อมบ่ได้ไปเนาะบุญบ้านน้องอ้อมนะน้องอ้อมก็เลยอยู่ซอยคุณแม่เฮ็ดบุญได้แบบว่า ห่อข้าวตอกข้าวต้มอะไรเนาะน้องอ้อมก็บ่ได้ไปกับหมู่สองมื้อทิศก่อนนะแต่ว่าสองมื้อว่าน้องอ้อมบ่ได้ไปเรียนวิชานี้ วิชานี้แล้วน้องอ้อมบ่ได้เรียนนำหมู่สองมื้อเนาะก็บ่ฮู้ว่าเรียนตัวใดแน่ไปถามไปถามเพื่อนอยู่โรงเรียนเพิ่นก็บอกมาหลายอยู่แล้วก็หักหลายแฮงเนาะมื้อใดน้องอ้อมไปโรงเรียนนะอาจารย์แบบครูเพิ่นที่เขาสอนน่ะบ่ค่อยหลายเนาะเดี๋ยวน้องอ้อมก็สิอ่านให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งแล้วก็หาคำตอบช่วยน้องอ้อมเนาะน้องอ้อมก็บ่ได้เรียนสองวิชาเนาะสองวิชา เพราะว่าน้องอ้อมขาดเนาะ แล้ว หลายแฮงน้องอ้อมอันนั่งจดตั้งแต่อยู่โรงเรียนพู้นเนาะให้หมู่ช่วยบอกแหน่ว่าจดตัวใดเรียนตัวใดเขียนตัวใดแหน่เนาะค่ะเพราะว่าน้องอ้อมบ่ได้ไป <laughs> แล้วน้องอ้อม อ่าแล้วน้องอ้อมก็ตอบได้หลายเติบแล้วเนาะตั้งแต่เว้นๆพู้นแหละ ค่ะ กินข้าวกินน้ำแล้วน้องอ้อมก็มาเฮ็ดการบ้านให้มันแล้วเนาะ เป็นอันเขาเจ้าถามอีหยังนี่แหละคุณประโยชน์ของทะเลและมหาสมุทร มีคือแนวใดอันนี้น้องอ้อมหาคำตอบเพิ่มเติมแล้วยังบ่ได้เนาะน้องอ้อมก็ เมื่อจะค้นแล้ว <laughs> แต่แต่ครูว่าบ่บ่ให้บอกกันเนาะคำตอบที่เราหาได้ไผสิคือกันแน่กับเพื่อนเนาะคันว่าไผแบบว่าคือกันแทบทุกโตแทบบ่มีตัวใดที่ว่าบ่คือกันแปลว่าล้อของเพื่อนเนาะน้องอ้อมก็เอามาเฮ็ดอยู่เรือนอยู่โรงเรียนน้องอ้อมก็จดหนังสือตัวคำตอบตัวอาจารย์ให้เฮ็ดก็เอามาเฮ็ดอยู่เรือนเนาะบ่บอกไผ <laughs> คันว่าบ่ถูกก็บ่บ่ฮู้เนาะว่าไผสิถูกเนาะอ้อมก็ยังหาคำตอบบ่ได้อยู่ จดการบ้านหลายแฮงสงสัยดึกมื้อนี้ <laughs> เพราะว่าน้องอ้อมยังบ่ได้ ยังหลายวิชาเนาะตัวน้องอ้อมจดยังบ่แล้วนี่ในในปึ้มในถุงแน่หลายแฮงอันนี้ก็คือกันนี่ปึ้มอยู่เฮียน <laughs> หัวใหญ่อันนี้เป็นปึ้มเขียนเนาะนี่นี่น้องอ้อมตัวหนังสือน้องอ้อมน้องอ้อมอยากให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งบ่ฮู้ว่าสิงามหรือบ่ <laughs> น้องอ้อมก็เป็นคนจดบ่ค่อยงามปานใดเนาะนี่อืมนี่เป็นคะแนนตัวน้องอ้อมกวดเนาะ <laughs> ได้ได้สิบเนาะนี่เห็นตัวหนังสืองามอยู่บ่ <laughs> นี่น้องอ้อมกวดมื้อนี้เนาะอันนี้ตัวน้องอ้อมเอาออกไปกวด ได้นี่ได้หมักสิบได้หมักสิบ <laughs> ได้หมักสิบก็ถือว่าดีเนาะคันว่าได้น้อยลงต่ำกว่าสิบน้อยหนึ่งเนี่ยบ่ได้เนาะได้หมักหกบ่หมักหาบ่นี่บ่มีสิทธิ์สิได้ขึ้นห้องเลย ตัวหนังสือวางอาจารย์เพิ่นให้น้องอ้อมตอบคำถามเพิ่นก็จดใส่เจียน้อยๆมา <laughs> น้องอ้อมนั่งจดได้เฮิงเติบแล้วเนาะน้องอ้อมก็ยังหาคำตอบบ่ได้อยู่ก็อ่านไปนำจดไปนำเนาะ <laughs> คำตอบถือว่าหลายแฮงแฮงกะตัวบทตัวนี้เนาะนี่ตัววางบทบทนี้แล้วน้องอ้อมสิหาก่อนแป๊บนึงตัวที่เขาว่าลมแม่นหยังนี่แหละเนาะหมู่อยู่โรงเรียนก็บ่ฮู้มาถามน้องอ้อมลมแม่นหยังและประเภทของลมมีมีคือแนวใดอันนี้แหละเนาะน้องอ้อมก็ <laughs> จนจนอันอันครูบอกว่าคันบ่เข้าใจข้อใดแล้วให้มาถามก็ไปถามครูครูก็บอกว่าให้หาค้นหาในปึ้มค้นหาในปึ้มบ่ให้บอกกันเนาะ <laughs> น้องอ้อมก็ค้นหาในปึ้มจนเห็นแล้วคำตอบน้องอ้อมก็ตอบแล้วเด้อนะเอ้ยนี่นะนี่นี่ได้แล้วคำตอบนี่น้องอ้อมก็จดใส่อันนี้ว่านะนี่คำตอบน้องอ้อมก็บ่ค่อยจดหนังสือไวปานใดเป็นคนจดหนังสือช้าเนาะน้องอ้อมใส่พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งน้องอ้อมจดหนังสือเนาะน้องอ้อมก็หาคำตอบยังบ่ทันเห็นเนาะข้อที่สามเดี๋ยวน้องอ้อมหาก่อนเพิ่นอ่านว่าแนวใด น้ำ น้ำทะเลขึ้นลง ย้อนสาเหตุอันใดเนาะ เบิ่งกันเด้อบาดนี้เด้อ น้ำทะเลขึ้นลง ในมื้อหนึ่งน้ำทะเล จะ ยิ่งขึ้น ท่วม หาดทรายที่อยู่ เลียบแคมฝั่ง แล้วน้ำทะเลก็ ลด ลงและ ถอยออกไปไกลพาให้เห็น หาดทรายอันกว้างไกลสุดสายตา ตัวนี้บ่ว่า นั่นแม่นน้ำทะเลขึ้นลง เฮ้ย น้องอ้อมได้คำตอบแล้ว <laughs> นั่นแม่นน้ำทะเล ขึ้นลงนี่ได้คำตอบแล้วเนาะ น้องอ้อมกะ เอิ้นน้องอ้อมบ่ทันได้ถามครูเนาะว่าคำตอบคำถามข้อนี้น้องอ้อมบ่ค่อยเข้าใจเนาะ เพิ่นให้คำถามมาถือว่าหลายแฮงมื้อนี้ เดี๋ยวน้องอ้อมสิจดเลย <laughs> แต่มันสิบ่แลกมันสิอืมนั่นเลิกไปกว่านี้เนาะ เพราะว่าน้องอ้อมก็บ่ได้ค่อยนอนดึกปานใด เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องได้ตื่นแต่เช้า ใน หนึ่ง น้ำ ทะเล จะ ยิ่ง ขึ้น ท่วม เฮ้ย <laughs> เออจดหนังสือบ่ไหวเนาะ กับบ่งามพร้อม <laughs> เป็นคนจดหนังสือตัวบ่ค่อยงาม ตัวหนังสือ มันบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ คันว่ามันแจ้งกว่านี้มันอาจสิเห็นเนาะน้องอ้อมเฮ็ด ส่วนหลายมักเฮ็ดกลางคืนนะคะ <laughs> อันการบ้านเฮ็ดอยู่โรงเรียนเพราะว่า เฮ็ดอยู่โรงเรียนหมู่ส่วนหลายหมู่สิชวนหลิ้นหลายกว่าเนาะบ่ค่อยเฮ็ดการบ้านอยู่โรงเรียนเฮ็ดอยู่เวลาน้องอ้อมเฮ็ดการบ้านนี่ อันหมู่เขาสิชวนหลิ้นเนาะเห็นน้องอ้อมเฮ็ดแล้วก็ย้านน้องอ้อมแล้วปะก็ต้องชวนหลิ้นไว้ก่อน <laughs> หมู่ว่า แต่จดหนังสือก่อนนะมันอาจสิบ่แล้วเนาะ อ่า ใช่ เวลาน้องอ้อมจดหนังสือน้องอ้อมอ่านไปนำ ที่อยู่เลียบแคมฝั่ง แคมฝั่ง ยังหลายคำตอบเนาะน้องอ้อมยังเฮ็ดบ่แล้วพ่อแม่ป้าลุงก็ถ้าเป็นกำลังใจให้น้องอ้อมแหน่เด้อบ่ฮู้ว่าน้องอ้อมสิหาคำตอบได้หรือบ่เนาะยังหลายแฮง <laughs> บ่ฮู้ว่าคืนนี้สิแล้วหรือบ่เนาะ อันการบ้านตัวที่ครูเพิ่นเอาให้นี่เนาะ แล้วแล้วก็วันจันทร์เนาะแล้ววันจันทร์แล้วก็ออกไป เซ็งเซ็งอันแบบ อันเซ็งหั้นแหละเนาะสอบหั้นแหละเนาะน้องอ้อมก็บ่ฮู้ว่า สิท่องได้หรือบ่ตัวคำถามตัวที่อาจารย์อันครูเพิ่นบอกมานี่เนาะ ครูเพิ่นถามมาบัดนี้ ต้องท่องกับปาก อันตัวที่จดไปนี่ก็บ่ได้เอาเข้าห้องเนาะเพราะว่าเอาเข้าบ่ได้เราก็ต้องมานั่งอ่านจนว่าจื่อได้พู้นแหละเนาะจนจื่อได้ทุกโต ที่เราจดเนาะที่เราหาคำตอบนะ จื่อได้ทุกโตแล้วก็เวลา ครูเพิ่นถามคำตอบแล้วเราก็ต้องลุกตอบลุกตอบแล้วก็บอกบอกคำถามตัวที่ เพิ่นว่ามันมีหยังแหน่เนาะเราก็เล่าเอาตัวที่เราจดหามาหั้นแหละเนาะ ไก่พากให้ พาให้เห็นสะ หาดทราย ไก่ พา ให้ พาให้เห็น หาด ทราย ใกล้สิแล้วแล้วแหละ คำถามตัวที่ครูเพิ่นให้ มา แต่ว่า <laughs> หนังสือก็ยังจดบ่แล้วเนาะ การบ้านหลายแฮงมื้อนี้แต่ละมื้อบ่ค่อยหลายน้องอ้อมเฮ็ดแล้วแต่เว็นเนาะ ว่ามื้อใดน้องอ้อมมาแต่โรงเรียนแต่เว็นน้องอ้อมก็ สิไปเฮ็ดงานของน้องอ้อมก่อนแล้วก็จึงมาเฮ็ดการบ้านเนาะ ค่ำเติบกว่าสิได้เฮ็ด บางมื้อก็บ่มีเนาะ การบ้าน นั่นแม่นน้ำทะเล ขึ้นลง แม่น น้ำ ทะเล ขึ้น ลง นี่แล้วแล้ว <laughs> ใส่เลย เอ๊ะมีบรรทัดน้องอ้อมนี่บัดนี้ เออ <laughs> นี่มีบรรทัด อืมแล้วแล้วแล้วก็ยังการบ้านจดหนังสือพรุ่งนี้ต้องเอาออกไปให้ครูกวดเนาะ ตัวนี้ก็ยังบ่แล้วแล้วก็ยังอีกบทหนึ่งเนาะหลายแฮง อันนี้แล้วแล้วตัวนี้ คำตามตัวที่ครูเพิ่นเอามาให้เนาะหลายแฮงเนาะแต่น้องอ้อมเอาอันบทตัวหนึ่งตัวที่น้องอ้อมจดยังบ่แล้วเนาะเว้นนี้ก็จดไปแล้วเทื่อหนึ่งแต่ว่ายังบ่แล้ว <laughs> เพราะว่าต้องเฮ็ดตัวนี้ก่อนเพราะว่าการเพราะว่าต้องได้สอบแล้ว ว้าวตัวนี้หัวใหญ่มากเลยบ่ว่าสิเฮ็ดแล้วหรือบ่คืนนี้นี่เป็นตัวหนังสือของน้องออมงามบ่บ่แม่ปลาลูก <laughs> มันบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะเพราะว่ามันมืดเนาะน้องอ้อมเฮ็ดการบ้านกลางคืนวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วเยอะมากเลยนะตัวนี้ยังบ่แล้ว <laughs> อันนี้ก็หน่วยโลกเกิดมาจากไสเนาะหน่วยโลกมีจักสั้นเนาะคำถามตัวนี้ก็ยังหาบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นให้มามื้อนี้แล้วก็มื้อพรุ่งนี้ก็เอาไปให้เพิ่นเนาะแล้วก็ตอบเพิ่นให้ได้เนาะตัวออกก็ยังบ่ได้ได้อยู่หน่วยโลกเกิดมาจากไสเพิ่นมาถามแล้วก็เพิ่นสิถามหน่วยโลกเกิดมาจากไสแล้วก็ลูกตอบเพิ่นเนาะคันว่าไผบ่ได้ก็ถือว่าบ่ได้คะแนน <laughs> จดหนังสือก่อนบัดวันที่บทวันศุกร์บทที่สามสามบทที่ยี่สิบสามแฮ่ยังบ่แล้วอยู่ไหนมาอ้าวมีภาคด้วยภาคที่สองที่อุดหน่วยโลกและดินและดินนี่นะหน่วยโลกและแม่เหล็กแม่เหล็กของหน่วยโลกหน่วยโลกและแม่เหล็กของหน่วยโลก นี่ ข้อที่หนึ่งตัวทอใช่ปะ น้องออมยังไม่ได้เรียนบทนี้เนาะ ยังไม่ได้เรียนนะ น้องออมกะ ถือว่าแล้วแล้วเนาะเพราะว่าตัวนี้ยังบ่ได้เรียนเนาะตัวนี้ยังบ่ได้เรียนน้องออมลืมไปเรียนแต่ตัวนี้เนาะกะพรุ่งนี้จึงได้เรียน คำถามหน่วยโลกเกิดมาจากไสแล้วก็อันตัวที่ว่า อันหน่วยโลกมีจักสั้นน่ะน้องน้องออมลืมน้อง ตั้งแต่ทิศก่อนพูดเนาะน้องออมหักตอบแล้วน้องออมลืมเนาะ น้องออมกะสิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าน้องออมเฮ็ดแล้วแล้วการบ้านนะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้น้องออมกะสิจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจน้องออม มากดไลค์กดแชร์กดติดตามกะขอบคุณขอบคุณหลายๆขอให้สุขภาพเข้มแข็ง ให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สิ่งนั้นเด้อ ถ้าน้องออมบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพบกันคลิปหน้าเด้อไปแล้วบ๊ายบาย